แอปพลิเคชัน Timescape ก็เป็นอีกหนึ่งฟีเจอร์ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของสมาร์ทโฟนตระกูล Xperia โดยจะเป็นการรวบรวมเอาการอัปเดตต่างๆจาก Facebook หรือ Twitter และการอัปเดตอื่นๆมาไว้ในที่เดียวกัน ด้วยภาพกราฟิกเคลื่อนไหวที่สวยงาม และรวดเร็วลื่นไหล การตั้งค่าใช้งานเครื่องจะประกอบไปด้วยการตั้งค่า Wi-Fi Bluetooth การใช้ข้อมูล ระบบไร้สายและเครือข่าย ฟังก์ชัน Wi-Fi Hotspot NFC Wi-Fi Direct เครือข่ายโทรศัพท์เคลื่อนที่ ตั้งค่าการโทร ตั้งค่าเสียง ตั้งค่าการแสดงผล ระบบ Mobile Bravia Engine ตรวจสอบพื้นที่เก็บข้อมูล ตรวจสอบปริมาณแบตเตอรี่ ตั้งค่าแอปพลิเคชัน ตั้งค่าบัญชีและการซิงค์ ตั้งค่าตำแหน่งที่ตั้ง ตั้งค่าความปลอดภัย ตั้งค่าภาษา และการป้อนข้อความ การสำรองข้อมูลและรีเซ็ต ตั้งค่าวันที่และเวลา ตั้งค่าการเข้าถึง ตัวเลือกสำหรับนักพัฒนา และข้อมูลเกี่ยวกับตัวเครื่อง แน่นอนว่าโปรแกรมแผนที่มาตรฐานอย่างโปรแกรม Google Map ก็มีติดตั้งมาให้เรียบร้อยพร้อมใช้งาน ซึ่งก็มีฟังก์ชันการทำงานพื้นฐานอยู่อย่างครบถ้วน และน่าจะคุ้นเคยกันดี และฟีเจอร์เด่นที่น่าสนใจก็คือฟังก์ชัน Street View นั่นเอง ซึ่งเป็นมุมมองแบบเสมือนจริงดังที่เห็นนี้ ทำให้เราสามารถเห็นได้อย่างชัดเจนว่า สถานที่นั้นๆมีลักษณะเป็นอย่างไร โดยสามารถลากไอคอนรูปคนไปยังจุดที่เราต้องการจะเห็นได้ทันที และมีการประมวลผลที่รวดเร็วราบรื่นเป็นอย่างดี ส่วนประสิทธิภาพในการรับสัญญาณดาวเทียม GPS ของ Sony Xperia ion ก็ถือว่าอยู่ในระดับที่น่าพอใจ ด้วยสภาพแวดล้อมของการทดสอบภายในอาคาร และท้องฟ้าที่มีเมฆครึ้ม ลองทดสอบกันอีกสักรอบครับ ก็จะเห็นว่าสามารถจับสัญญาณดาวเทียมได้ดีในระดับที่น่าพอใจ หากต้องการทราบว่าขณะนี้มีการอัปเดตอะไรใหม่ๆสำหรับตัวเครื่องหรือไม่ ก็สามารถเข้าไปตรวจสอบได้ที่ Update Center นั่นเอง นอกจากนั้นก็จะเป็นฟังก์ชันพื้นฐานทั่วไป เช่นการค้นหาและดาวน์โหลดแอปพลิเคชันผ่านทาง Google Play Store การกดหมายเลขโทรออกด้วย Virtual Keypad การรับส่งอีเมล ปฏิทินนัดหมาย YouTube การจดบันทึก และแน่นอนว่ามีโปรแกรมโซเชียลเน็ตเวิร์กชื่อดังอย่าง Google Plus ติดตั้งไว้ให้พร้อมใช้งาน คราวนี้เราจะมาลองทดสอบกันดูว่าระบบสัมผัสของ Xperia ion นั้น จะรองรับได้พร้อมกันสูงสุดกี่จุด ซึ่งจากที่เห็นก็คือ 10 จุดนั่นเอง ส่วนการทำงานของระบบ Multitouch นั้น ถือว่าสามารถทำงานได้อย่างสมบูรณ์ แต่ละจุดสัมผัสมีการทำงานแยกกันอย่างอิสระ และมีการตอบสนองที่รวดเร็วแม่นยำดังที่เห็นอยู่นี้ ต่อไปเป็นการทดสอบประสิทธิภาพของการทำงานโดยรวมด้วยโปรแกรม Quadrant Standard ซึ่งผลคะแนนที่ได้ก็คือ 3,186 คะแนน โดยแบ่งออกเป็นคะแนนในส่วนต่างๆ ดังนี้ ต่อไปเป็นการทดสอบประสิทธิภาพของการทำงานโดยรวมด้วยโปรแกรม Smart Bench 2012 ซึ่งผลคะแนน Productivity Index จะอยู่ที่ 1,629 คะแนน ส่วนคะแนน Gaming Index จะอยู่ที่ 1,667 คะแนน ต่อไปเป็นการทดสอบประสิทธิภาพของการทำงานโดยรวมด้วยโปรแกรม Antutu Benchmark ซึ่งผลคะแนนรวมที่ได้ก็คือ 6,639 คะแนน โดยแบ่งออกเป็นคะแนนย่อยในส่วนต่างๆ ดังนี้ ต่อไปเป็นการทดสอบประสิทธิภาพในการประมวลผลด้วยโปรแกรม Linpack for Android ซึ่งผลคะแนนที่ได้ก็จะเป็นดังนี้ ต่อไปเป็นการทดสอบประสิทธิภาพของการประมวลผลภาพกราฟิกด้วยโปรแกรม NeoCore ซึ่งผลคะแนนที่ได้ก็คือ 59.2 เฟรมต่อวินาที ต่อไปเป็นการทดสอบประสิทธิภาพของการประมวลผลภาพกราฟิกด้วยโปรแกรม Ant3D Bench XL ซึ่งผลคะแนนรวมที่ได้ก็คือ 31,863 คะแนน ต่อไปเป็นการทดสอบประสิทธิภาพของการประมวลผลภาพกราฟิกด้วยโปรแกรม GPU Bench ซึ่งผลคะแนน Absolute จะอยู่ที่ 41,727 คะแนน และคะแนน Relative จะอยู่ที่ 37,813 คะแนน ต่อไปเป็นการทดสอบประสิทธิภาพของการประมวลผลภาพกราฟิกด้วยโปรแกรม Nena Mark 1 ซึ่งผลคะแนนที่ได้ก็คือ 56.9 เฟรมต่อวินาที ต่อไปเป็นการทดสอบประสิทธิภาพของการประมวลผลภาพกราฟิกด้วยโปรแกรม Nena Mark II ซึ่งผลคะแนนที่ได้ก็คือ 36.5 เฟรมต่อวินาที หลังจากทดสอบกันมาพอสมควรแล้ว ก็มาสรุปส่งท้ายกันเลยดีกว่าครับสำหรับ Sony Xperia ion นั้น หากจะว่าไปแล้วประสบการณ์โดยรวมที่ได้จากการใช้งาน ในแง่ของฟังก์ชันต่างๆ หรือประสิทธิภาพในการทำงาน ก็แทบจะไม่แตกต่างไปจากสมาร์ทโฟนรุ่นยอดนิยมอย่าง Sony Xperia S ที่วางจำหน่ายก่อนหน้านี้เลยก็ว่าได้ แม้ว่าจะมีขนาดของหน้าจอที่ใหญ่กว่าก็ตาม แต่ในแง่ของรูปลักษณ์ภายนอก หรือการออกแบบดีไซน์นั้น ถือว่าให้ความรู้สึกที่ประทับใจมากกว่า ด้วยการออกแบบดีไซน์ที่ดูสวยหรูมากกว่า และวัสดุที่ดูทนทานแข็งแรงมากกว่า และก็อาจจะพูดได้ว่า Sony Xperia ion นั้น เป็นสมาร์ทโฟนที่มีการออกแบบดีไซน์ที่ดูดีที่สุดรุ่นหนึ่งในขณะนี้เลยทีเดียว ดังนั้นหากเป็นผู้ที่ใช้ Sony Xperia S อยู่แล้ว การเปลี่ยนมาเป็น Sony Xperia ion ก็คงจะไม่ได้เห็นความแตกต่างมากนัก แต่หากเป็นผู้ที่กำลังมองหาสมาร์ทโฟนดีๆ ดีไซน์สวยๆสักเครื่องหนึ่ง Sony Xperia ion ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจ และ Sony Xperia ion นั้น ก็ยังมาพร้อมกับคุณสมบัติที่โดดเด่นมากมาย เช่นหน้าจอแสดงผลแบบ LED Backlit LCD ขนาด 4.55 นิ้ว ความละเอียดสูงระดับ 1280 x 720 พิกเซล พร้อมเทคโนโลยี Sony Mobile Bravia Engine CPU Dual Core ความเร็ว 1.5 GHz GPU Adreno 220 ระบบปฏิบัติการ Android เวอร์ชัน4.0 หน่วยความจำแรมขนาด 1 GB พื้นที่เก็บบันทึกข้อมูลภายในขนาด 16 GB พร้อมรองรับการ์ดหน่วยความจำแบบ Micro SD กล้องดิจิตอลความละเอียด 12 ล้านพิกเซล ซึ่งมีฟีเจอร์ต่างๆ มากมาย และเชื่อใจได้ในคุณภาพ รองรับรูปแบบของการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตที่ครบครัน รองรับการใช้งาน 3G ได้ทุกคลื่นความถี่ เทคโนโลยีการเชื่อมต่อระยะใกล้แบบ NFC และรองรับการเชื่อมต่อกับจอแสดงผลภายนอกผ่านทางสาย HDMI เป็นต้น กับราคาเปิดตัวที่ 17,990 บาท หากดูกันเผินๆก็อาจจะเป็นราคาที่สูงเกินไปสำหรับสมาร์ทโฟนระดับ Dual Core แต่สำหรับ Sony Xperia ion นั้น จะมีจุดเด่นที่เสริมเข้ามาให้สมกับราคาก็คือ การออกแบบดีไซน์ที่สวยหรู และวัสดุระดับพรีเมียม รวมไปถึงจอแสดงผลขนาดใหญ่และคุณสมบัติระดับ high-end อื่น ๆ ที่กล่าวถึงไปแล้วนั่นเองครับ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม พบกันได้ใหม่ใน video review รุ่นต่อไป สวัสดีครับ